สวัสดีค่ะ รีวิวการส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ วันนี้เราก็อยู่ที่หน้างานนะคะอำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ แบบบ้านนะคะที่เรามาส่งให้ลูกค้านะคะ จะเป็นทรงปั้นหยานะคะ ปั้นหยาระเบียงหน้านะคะ ตัวนี้นะคะขนาดความกว้างอยู่ที่ 6 เมตรนะคะ ลึกไปที่ 12 เมตร 40 นะคะ พื้นที่ในการใช้ตั้งบ้านนะคะ8คูณ14นะคะ รวมชายคาแล้ว ซ้ายขวาหน้าหลัง นี่นะคะ บ้านน้อยในสวนนะคะ ลูกค้ามาตั้งในสวนเลยนะคะ นี่ค่ะล้อมรอบด้วยก็จะเป็นสวนกล้วย สวน มะขามหวานนะคะ ของพันโทณรงค์นะคะ ขอบพระคุณพันโทณรงค์นะคะ ที่ไว้ใจสั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ด้วยนะคะ งานหลังคานะคะ จะเป็นกระเบื้องลอนคู่ของ SCG งานไม้นะคะ จะเป็นไม้เนื้อแข็ง หลังนี้ก็จะมีไม้พื้นเป็นมะค่าประดู่ไม้แดงให้ลูกค้านะคะ ในส่วนของระเบียงแล้วก็ซุ้มบันได อันนี้จะเป็นด้านข้างของบ้านนะคะ นี่ค่ะ ด้านข้าง ลายฝานะคะสำหรับบ้านหลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นฝาลายลูกขัด นี่นะคะ เป็นลายโบราณนะคะ เป็นลายไทย มาดูงานโครงสร้างนะคะ โครงสร้างตรงระวางถี่นะคะ คานเราใช้คานคู่นะคะ นี่ค่ะ แน่นเหมือนเดิมนะคะ เอกลักษณ์ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ โครงสร้างแน่นค่ะ เห็นท่อสีฟ้าๆคือท่อน้ำยาฉีดปลวกนะคะ เราเดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้ลูกค้านะคะสำหรับงานโครงสร้างด้านบน ถ้าลูกค้าท่านใดกลัว ว่าซื้อบ้านไม้ไปแล้วจะมีปัญหาเรื่องปลวกนะคะ สำหรับงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์เราก็จะเดินท่อน้ำยาไว้ให้นะคะ ไว้ให้ลูกค้าอยู่ไป 2 ปี 3 ปี ลูกค้าก็สามารถฉีดน้ำยาไปในท่อได้เลยนะคะสำหรับงานโครงสร้างด้านบนเนี่ย เราจะมีท่อไว้ให้ทุกจุดนะคะ ไว้สำหรับดูแลรักษาเนื้อไม้นะคะ เพราะว่าโครงสร้างเราจะเป็นไม้หมด ฝ้าภายในก็จะเป็นงานไม้ทั้งหมดนะคะ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะของบ้าน เอกลักษณ์ของลายลูกขัดนะคะ ก็เก๋แบบไทยๆนะคะ นี่ค่ะ งานสีนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นสีกึ่งเงากึ่งด้านนะคะ งานพื้นก็จะเป็นเงา นี่นะคะแปลนภายในนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็คือ 2 ห้องนอน 1 ห้องโถงนะคะ แล้วก็ 1 ห้องน้ำระเบียงหน้าแล้วก็ 1 ซุ้มบันไดนะคะ นี่ค่ะ เก๋ไปอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันนะคะว่าลูกค้าจัดวางห้องแบบไหนอะไรยังไงบ้างนะคะ บันไดนะคะจะเป็น2 step นะ บันได step แรกก็3ขั้นแล้วก็มีชั้นพักแล้วก็ขึ้นไปอีก3ขั้นนะคะ เป็น7ขั้น งานบันไดงาน ก็จะเป็นไม้มะค่านะคะที่เราใส่ให้ลูกค้านี่ค่ะ ขึ้นบันไดมานะคะเราก็จะเจอระเบียงด้านหน้านะคะ ขนาดความกว้างกว้างอยู่ที่2 คูณ 6 เมตรนะคะมีม้านั่งยาวให้1ตัวนะคะนี่ค่ะฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆเราเดินสายไฟทิ้งไว้ให้นะคะตามจุดนะคะแล้วก็งานหลังคาเราก็จะมีแผ่นฟอยล์กันความร้อนไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับงานหลังคา นี่ค่ะ ฝ้าเรา จะเป็นฝ้าไม้นะคะฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมเดี๋ยวเรามาดูงานห้องน้ำกันก่อนนะคะ งานห้องน้ำนะคะขนาดความกว้างกว้างอยู่ที่ 1.5 คูณ 3 เมตรนะคะ เรากูซีเมนต์บอร์ดไว้ให้นะคะลูกค้าก็ติดสุขภัณฑ์ แล้วก็ปูกระเบื้องลูกค้าต้องทำเองนะคะสำหรับมาห้องน้ำอันนี้จะเป็นนอน2ประตูเป็นประตูสไลด์นะคะเช็คงานประตูไปในตัวเลยนะคะ ขนาดความกว้างของนอน2นะคะกว้างอยู่ที่3 คูณ 3ฝ้าก็จะเป็นฝ้าเรียบๆมีบานหน้าต่างให้2ชุดนะคะ ถัดจากนอน2นะคะอันนี้จะเป็นนอน1ขนาดความกว้างกว้างอยู่ที่3 คูณ 3นะ มีบานหน้าต่างให้2ชุดเหมือนกันฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมนะคะเดินสายไฟทิ้งไว้ให้ตามจุดต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นปลั๊กสวิตช์แอร์สายไฟเราก็จะจัดเต็มให้ลูกค้าเลยนะคะแต่ว่าอุปกรณ์ดวงไฟ ลูกค้าต้องซื้อมาติดเองนะคะ นี่ค่ะ ค่ะถ้าลูกค้าท่านใดนะคะสนใจบ้านไม้นะคะสไตล์บ้านน็อคดาวน์นะคะขนาดเล็กๆไม่เล็กไม่ใหญ่สำหรับบ้านหลังนี้นะคะเหมาะสำหรับตั้งเป็นบ้านพักต่างอากาศหรือว่าเป็นบ้านในสวนนะคะ ก็ inbox มานะคะในเพจ Facebook ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์หรือว่าใน YouTube นะคะ เดี๋ยวเราเบอร์โทรที่เราขึ้นไว้ให้คือจะเป็น ID Line ด้วยนะคะลูกค้าสามารถทัก LINE มาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะหรือว่าจะมาดูแปลนพื้นให้เราส่งแปลนพื้นให้ดูก็ได้นะคะ นี่ค่ะ งานระเบียงด้านหน้าแล้วก็ตัวซุ้มบันไดนะคะเราจะใส่เป็นมะค่าดูแดงให้ลูกค้านะคะ เป็นงานไม้จริงทั้งหมดเลยนะคะไม่ใช่เศษไม้ไม้ที่เราคัดทำให้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นงานไม้คุณภาพนะคะนี่ค่ะ บ้านก็จะมี2 step นะคะ มีระเบียง step หนึ่งแล้วก็ซุ้มศาลา step หนึ่งทั้งหมดก็จะเป็นแบบเป็น step step ไปนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ ขอบพระคุณนะคะ พันโทนรงค์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สั่งทำบ้านน็อคดาวน์กับร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ ขอบพระคุณนะคะ นี่ค่ะ ภาพนิ่งท้ายคลิปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ผ่านมาจังหวัดนครสวรรค์หรือว่ามีแผนว่าอยากได้บ้านไม้นะคะ ก็มาดูบ้านตัวอย่างของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ได้นะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ สอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ในเบอร์โทรที่เราวิ่งไว้ให้นะคะ หรือ inbox มา ถามรายละเอียดได้นะคะ ไม่ว่าในเพจ Facebook หรือว่าใน YouTube นะคะ ค่ะ ถ้าสนใจนะคะ เราก็ ให้มาดูบ้านตัวอย่างก่อนก็ได้ หรือว่าจะมีแบบมาลูกค้าอาจจะมีแบบบ้านมา แล้วมาสั่งทำก็ได้นะคะ เรายินดีนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ